คุณนะ อุ้ย อู้อู้อู้พี่น้อง เอา ไอช่อนใหญ่อีกแล้วครับผม ครับพี่น้อง อุ้ย สวัสดีครับผมสวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับผมมื้อนี้พบกับผมแซมอีสานบ้านโคกครับผม มื้อนี้สิพาพ่อแม่พี่น้องมาปักเบ็ดตามอ่างครับผมอ่างเก็บน้ำครับผมนี่ครับเบ็ดครับผม มื้อนี้ เอ่อผมก็สิใช้เป็น เหยื่อปลาหมอนะครับผมเหยื่อปลาหมอกับ เหยื่อ เอ่อปูครับผมเป็นปูตัวน้อยๆครับผมพี่น้อง นี่ครับปลาหมอครับผม มื้อนี้ก็จะใส่ปลาหมอแล้วก็ เป็นเหยื่อปูครับผม เหยื่อปูนาครับผมวันนี้เราจะ ใส่กันตาม คลองตรงนี้นะครับผม เป็นอ่างเก็บน้ำครับผม ก็ที่มาลุ้นกันนะครับผมใส่ไว้คืนนี้มื้ออื่นเช้าจังสิมาเบิ่งเด้อครับพี่น้อง ก็ บ่กล้ามาปานใดครับผมยามกลางคืนครับผมเพราะว่ามันมีช้างป่าอยู่แถวนี้ครับผม เอ่อช้างป่าที่ ออกมาหากินน้ำตอนกลางคืนครับพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวก็ สิไป ใส่เบ็ดไว้แล้วมื้ออื่นเช้าจังสิมาเบิ่งเด้อครับพี่น้อง อ่าไปลุ้นไปเบิ่งนำกันครับผมเหยื่อปูกับเหยื่อปลาหมอวันนี้จะเป็นยังไงนะครับผม ครับผมไปกันเลยครับผม ไปพี่น้องไป ไปกันครับ นี่ครับ สภาพไม้เป็นอ่างเก็บน้ำครับผม อ่างเก็บน้ำ นี่ครับสภาพไม้ก็จะใส่ตามคู่นี่ไปเลยครับผมพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง ครับพี่น้อง ก็ ใส่มาหลายหลังเลยเด้อครับผมพี่น้องก็สิขอใส่เบ็ดก่อนครับผมมื้ออื่นเช้าจังมาลุ้นกันเด้อครับผม อ่ามื้อนี้ก็สิแลงแล้วครับผม ตะเวนกำลังสิตกดินแล้วครับผม เฝ้าใส่ก่อนครับผมพี่น้อง มื้ออื่นเช้าจังลุ้นนำกันนะครับผม ติดตามครับผม ครับสวัสดีครับพี่น้อง อ่า เช้าแล้วเด้อพี่น้องเด้อหลังจากที่ใส่เบ็ดไว้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วครับผมพี่น้อง เช้านี้เฮาก็สิมาเบิ่งมายามเพราะว่าเมื่อคืนนี่เฮาบ่ได้มายามครับพี่น้อง เช้านี้เฮาสิได้มาลุ้นกันว่าเหยื่อปลาหมอกับเหยื่อปูนาของเฮานี่ สิมีตัวอยู่บ่สิมีปลาอีหยังมากินบ่พี่น้องไปลุ้นไปเบิ่งนำกันครับผม บรรยากาศ ในยามเช้าๆครับผมพี่น้องกับอ่างกลางโคกกลางดงครับผม ไปลุ้นไปเบิ่งนำกันครับผม ไปกันเลยครับผมเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาครับผม ฝาก จังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับผมพี่น้อง ไปครับไปเบิ้งน้ำกันครับผมหลังแรกครับผม ครับหลังแรกครับผม เหยื่อปลาหมอของเราครับผม โอ้ ยังเหลือเป็นตัวปลาหมออยู่ครับผมพี่น้อง ไปครับไปเบิ้งหลังต่อไปครับผม ไปครับพี่น้อง นี่ครับ น้ำท่วมหญ้าขึ้นมาเด้อพี่น้อง เบิ่งเป็นรุ่นน้ำกันครับผม หลังสองครับผม โอ้โมเมนโดนหรอบ่พี่น้อง คือเป็นติงติง เบิ่งกันนะหลังสองพี่น้อง เนี่ยเหลียบ่ อยู่บ่ล่ะพี่น้องห้อยเกี่ยวครับผม อู้อยู่อยู่พี่น้อง เอาเอาแล้วครับผม นี่ก็ดิ้นนั่นเกือบรุดแล้ว เดี๋ยวขออนุญาตปลดกันเด้อพี่น้อง สิรุดแล้วต้องจับตัวครับผม นี่พี่น้องเด้อ โอ้ดินเบิดขึ้นเลยพี่น้องห้อย นี่ครับผมพี่น้อง แต้มแรกแหกมันครับผม ปลาช่อนครับผม นี่ครับผม เผื่อห้อยดินพี่น้อง อุ้ยเสียงทางพุ่นพี่น้อง มันล่ำอีกแล้วบ่พี่น้อง เออพี่น้องรุ่นหลังต่อไปครับผม อู้ อู้อู้ดิ้นแล้วพี่น้องเสียงดิ้นแล้ว ไปเบิ่งกันนะพี่น้อง อู้ ดิ้นแล้วดิ้นแล้ว อู้ เสียงดิ้นดิ้นอู้เบ็ดโจมเลยพี่น้อง อยู่บ่ เห็นดิ้นดิ้นเมื่อกี้ ไปแล้วบ่ อู้อยู่อยู่พี่น้อง เด้อพี่น้องนี่นี่ เบ็ดพี่น้องเบ็ด หมูลงไปเลยครับผม เด้อพี่น้อง อุ้ยอยู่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  อู้ตัวใหญ่พี่น้อง ใส่งามเลยครับผม ใส่นี่ ใส่งามเลยพี่น้อง นี่ครับผม อู้ใส่งามครับพี่น้องตัวนี้ เงียบปลาหมอครับผมตัวนี้ ใส่งามครับพี่น้อง อู้ เอาเอาปลดก่อนพี่น้อง แต้มสองมาเลยครับพี่น้อง เอาไว้เติมขึ้นครับ อู้ยังมีใส่ใหญ่อยู่ครับผมพี่น้อง ปลา แต้มสองครับผม เฮ้ยอุ้ยเสียงทางพุ่นอีกแล้วพี่น้อง อู้ นี่ครับผมพี่น้องแต้มสองครับ อู้เสียงตามตามอีกแล้วพี่น้อง ไปครับไปเบิ้งเฝ้าไปเบิ้งครับผม เสียงทางพุ่นอีกแล้ว ล่ำอีกแล้วล่ำอีกแล้ว เอ้ยไปดิ ยินเสียงทางนี้เหรอพี่น้อง เบ็ดอยู่ไสล่ะ โอ้ ใส่เบ็ดไว้ตรงไหนนี่ คือว่าเบ็ดอยู่นี่วะ เดี๋ยวกันเด้อพี่น้อง อู้นี่นี่นี่เห็นแล้วเห็นแล้ว อุ้ยจมเนี่ยนี่เลยพี่น้อง นี่ครับผมพี่น้อง นี่ขั้นเบ็ดครับผม จมอยู่ในน้ำครับ นั่นครับตัวปลาครับผม เดี๋ยวพี่น้องปลดก่อนเด้อครับผม อู้อู้อู้พี่น้อง เอา ไอช่อนใหญ่อีกแล้วครับผม แต้มที่สามครับผม เออพี่น้องผมเด้อ ปลดก่อนครับผม ตั้งกล้องบ่ได้พี่น้อง กล้องสิล่ม พี่น้องเด้อเด้อ ขออนุญาตไปปลดกันครับผม อู้เบ็ดหักเลยครับพี่น้อง อู้ใส่งามครับผม ใส่งามอีกแล้วครับพี่น้องสมพ่อเบ็ดหมอบครับผม อ๋อสามแต้มครับผมนะเบ็ดหักครับผม อู้ใส่งามพี่น้องอุ้ย เงียบป่า อุ้ยเงียบป่าหมอ แน่นอนพี่น้องแน่นอน ใส่สามแล้วครับผมตัวที่สามครับผม พี่น้อง ตัวที่สามครับผม เสานี่ก็หมันแล้วครับผมพี่น้อง สามแต้มเลยละ นี่ใส่งามๆครับผม อู้ อู้ อือสามแต้มแล้วพี่น้อง ใสสวยๆครับผมปลาช่อนครับผม ไปครับไปต่อครับผม หลังนี้เงี้ยเหลียครับผม นี่ครับ เหยื่อเหลือครับผม แต่ว่ามีห้อยแหนบครับผมปลาหมอ ทิ้งไว้นี่ก่อนครับผม เงี้ยปลาหมอครับ หลังนี้เงี้ยเหลือปะ โอ้หลังนี้เหยื่อเหลือครับผมพี่น้อง นี่ครับผมปักเบ็ด ปักปลาหมอครับผม อู้ หลังนั่นน่ะ พูดน่ะพี่น้อง เบื้องหลังนี้ก่อน อู้หลังนี้พี่น้อง อยู่ปะเนี่ย อู้นอนแองแม่งเลยพี่น้อง พูดน่ะ อู้ย เอาอีกแล้วครับผมแต้มสี่ครับผม เอาอีกแล้วพี่น้องแต้มสี่ มาแล้วครับผมมาแล้ว แต้มที่สี่ครับผม พี่น้อง แต้มสี่ครับผม อู้พุ่นน่ะเสียงบัน นกเป็ดน้ำพี่น้อง แต้มสี่ครับผมขอปลดกันครับผม ไปครับผมพี่น้องไปต่อครับผม หลังนั้นพี่น้อง เป็นต้องหัวโคโลเลยพี่น้องดินตามตามมากิน อืม นี่พี่น้อง โอ้ โอ้โห หัวโคโลเลยพี่น้อง นี่ครับผมพี่น้องอู้หูย พอหมอเราทำงานแล้ว นี่ครับพี่น้อง อู้ย ครับผม แต้มสองพี่น้องโอ้ย แต้มเท่าไหร่ แต้มห้าเลยครับผมพี่น้อง แต้มที่ห้าครับผม นี่พี่น้อง แต้มห้าเลยครับผม แต้มห้าแล้วพี่น้อง นี่ครับผม ใส่งามๆครับผมปลาช่อน ตัวมันยังหอดเสาพี่น้อง โอ้ย ไอ้นี่นี่โลกว่าพี่น้อง เสียกมือเลยพี่น้อง เสียกเกียบขาดแล้วพี่น้อง ครับ ต่อครับผม ตรงนี้บ่ถือดอกพี่น้องเงียบปู ไปพี่น้องเหลืออีกสามหลังสุดท้ายครับผม สิเบิดแล้วครับผม อีกสามหลังสุดท้ายไปลุ้นกันครับผมเหยื่อปูครับ เงียบปิดปานบอกหอยไข่พี่น้อง สามหลังสุดท้าย อู้อันนี้เงี้ย อันนี้ปูหมดอยู่พี่น้องน่ะ เสียงปลาสวบ นี่ปูหมดแต่ว่าบ่ติดพี่น้อง นี่ปูเหลือ โอ้นี่ก็ปูเหลือ หลังนี่ เบิดแล้วพี่น้อง ปูเหลือ ครับพี่น้อง หลังจากที่ยามเบิดเลยครับผมหลังสุดท้ายครับผม ก็พอได้ครับผมปลาช่อนไซส์งามๆครับผม ก็ ถือว่า ได้การอยู่ครับผมเหยื่อปลาหมอครับผม มีแต่ช่อนไซส์สวยๆครับผม จังไหนก็ ฝากพ่อแม่พี่น้องฝากท่านผู้ชม กดไลค์กดแชร์กดติดตามและเป็นกำลังใจให้แซมอีสานบ้านโคกเด้อครับผม มันๆครับมื้อนี้ครับผม สำหรับมื้อนี้แซมอีสานบ้านโคกก็ กราบลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนครับผม สวัสดีครับ นี่ครับ หาแต้มครับไซส์งามครับผม ช่อนครับผม